นี่ นั่นนั่นนั่นเล่นกันละเล่นกันละ เฮ้ย เฮ้ย เนี่ย อ้าว มาแล้วเว้ย อีกตัวหนึ่งนู่นเดินอยู่นู่น มาแล้ว เฮ้ย มาให้มันครบห้า เนาะ สมาชิกมีอยู่ห้าเนาะ มาให้ครบทีมเนาะ เนาะสายป่านเนาะไหนมานี่ไปนี่มานี่ดิ โอ้สายป่านสวยโอ้เน่ <laughs> เฮ้ จ๊ะเอ๋เฮ้ยจะแอบไปมุมไหนเนอะฮะ จะแอบไปมุมไหนก็ตามเจอ <laughs> เฮ้ยหนูแอบมามุมไหนก็ตามหนูมาเนาะไหนไหนดูสิ โอ้ <laughs> หนูแอบอยู่มุมไหนก็ตามหนูมาเหรอ โอ้ยสายป่านนะสาวสวย ให้กอดด้วย โอ้ทาเยี่ยว โอ้นางปวดฉี่ โอ้โห แฮะ <laughs> ฉี่ให้แล้วก่อนว่า ฮะเออ ฉี่ให้แล้ว เออ อะ นู่นน่ะ <laughs> นี่เนาะ <laughs> เนอะ